วีดัสสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านก็มาพบกับการรายงานผลบอลเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ 23 กันยายนที่6ที่ผ่านมา ไปดูกันว่าผลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันที่เจลีกญี่ปุ่น อันบิเล็กนิงาตะชนะโยโกฮาม่า FC 3ประตูต่อ1 FC โตเกียวชนะซางันโทสึ3ประตูต่อ2นาโกย่าแกรมปัสเสมอคอนซาโดเล่ซัปโปโร1ประตูต่อ1คาชิวะเรโซแพ้อวิสปาฟุกุโอกะ1ประตูต่อ3เกียวโตซังงะชนะซันเฟรชเช่ฮิโรชิมา1ประตูต่อ0วิสเซลโกเบชนะเซเซโลโอซาก้า1ประตูต่อ0ไปต่อกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษลูตันทาวน์เสมอวูฟแฮมตัน1ประตูต่อ1แมนซิตี้ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์2ประตูต่อ0คริสตัลพาเลซเสมอฟูลแลม0ประตูต่อ0เบรนท์ฟอร์ดแพ้เอเวอร์ตัน1ประตูต่อ3เบิร์นลีย์แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0ประตูต่อ1ไปกันที่ลาลิกาสเปนคีโรนาชนะมายอร์กา5ประตูต่อ3โอซาซูน่าเสมอเซบีย่า0ประตูต่อ0บาร์เซโลนาชนะเซลตาบิโก้3ประตูต่อ2อัลเมเนียแพ้บาเลนเซีย1ประตูต่อ2ไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกชนะโบคุม7ประตูต่อ0ยูเนียนเบอร์ลินแพ้ฮอฟเฟนไฮม์0ประตูต่อ2โบรุสเซียมุนเช่นกัดบักแพ้ AB ไลซิก0ประตูต่อ1เอาบวกชนะไมน์2ประตูต่อ1โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะโวล์ฟบวก1ประตูต่อ0แวร์เดอร์เบรเมนชนะโคโลน2ประตูต่อ1ไปต่อกันที่เกาโชซีเรียอาเอซีมิลานชนะเวโรนา1ประตูต่อ0ซัสซูโอโลชนะยูเวนตุส4ประตูต่อ2ลาซิโอเสมอมอนซ่า1ประตูต่อ1ไปต่อกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนองชนะลอริยอง5ประตูต่อ3แบรสชนะโอลิมปิกลียง1ประตูต่อ0ไปกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอมิลวอล0ประตูต่อ0สวอนซีซิตี้ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์3ประตูต่อ0ลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดเสมอเบรสตันนอร์ทเอนด์1ประตูต่อ1พลีมัธชนะนอริชซิตี้6ประตูต่อ2มิดเดิลสโบชนะเซาท์แฮมป์ตัน2ประตูต่อ1เลสเตอร์ซิตี้ชนะบริสตอลซิตี้1ประตูต่อ0ลีดยูไนเต็ดชนะวัตฟอร์ด3ประตูต่อ0อิปสวิชทาวน์ชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์4ประตูต่อ3ไปดูกันที่เอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์โวเลนดัมเสมอเฮลเคิล2ประตูต่อ2 NEC ไนเมเจนชนะอูเทค3ประตูต่อ0อัลเมเร่ซิตี้แพ้ PSV 0ประตูต่อ4ฮิเลนวีนแพ้เอ็กเซลเซอร์0ประตูต่อ3ไปกันที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีลิเซสปอร์เสมอชีวาสปอร์1ประตูต่อ1เบนดิกสปอร์เสมอฟาติคารากุมรุก1ประตูต่อ1อิสตันบูลวาซักเซเฮียแพ้กาลาตาสลาย1ประตูต่อ2อันตันยาสปอร์ชนะซัมซุนสปอร์2ประตูต่อ0ไปต่อกันที่ไวคาลิก้าฟินแลนด์อินเตอร์ตูคูแพ้คู PS 0ประตูต่อ1ไปดูกันที่ลีกาโปรอาร์เจนตินาคิมนาเซียลาพาตาชนะโรซาริโอเซนทรัล2ประตูต่อ1โบคาจูเนียร์เสมอลานุส1ประตูต่อ1และปิดท้ายกันที่ซีเรียเอบราซิลโคลินเทียนชนะโบตาโฟโก้1ประตูต่อ0และนี่ก็เป็นการรายงานผลบอลเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา หากท่านชื่นชอบช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ